สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นการหา network address จาก IP address นะครับที่โจทย์กำหนดให้ นะครับ โจทย์ก็คืออยู่ในแถบสีเหลืองๆนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างแรกนะครับ 192.168.0.85/25 นะครับ ขั้นตอนนะครับเราก็จะเอาตัวหลังสุดนะครับจุด85นะครับเอามา ตั้งไว้แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเลขฐาน2ซะ นะครับ เปลี่ยนเป็นเลขฐาน2ซะ ทีนี้มาดู subnet นะครับ subnet 25 บิตใช่ไหมครับ 25 บิตก็เท่ากับ 1 หลักนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ นะครับ ก็จะมีเลข 1 ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ผม mark สีแดงไว้ ก็หมายถึงว่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่า มันอยู่ใน network เดียวกัน ก็หมายถึงว่าจากโจทย์นี้ตัวที่อยู่ใน network เดียวกันจะต้องเป็นบิตแรกนะครับ บิตแรกที่ขึ้นต้นด้วย0ทั้งหมด นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเลข 0 แล้วก็ตามด้วยเลข0อีก 7 ตัว แล้วก็เลข 0 ตัวหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วย 1 อีก 7 ตัว เพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้นะครับ ก็จะมี IP address ในช่วงตั้งแต่จุด0นะครับจนถึงจุด127 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ network address จากโจทย์นี้ก็คือ 192.168.0.0/25 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นต้นนะครับ เป็น IP แรกของ network นี้ทั้งหมดนะครับ มาดูโจทย์ถัดไปนะครับ 192.168.0.96/26 นะครับ พอเป็นทับ 26 หมายถึงว่ามันจะต้องมี 2 บิตนะครับของ subnet นะครับ 2 บิตคืออะไร 2 บิตก็คือ3หลักแรกเป็น 24 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ 25 26 2 ตัวนี้นะครับนี่เป็น 26 บิต subnet เอา 96 มาตั้งนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ 96 มาตั้ง แล้วก็เอา 96 แปลงให้เป็นเลขฐาน 2 ซะ ก็จะได้เป็น 0 1 1 0 0 0 0 0 นะครับ แล้วก็มา mark ไว้นะครับ subnet 26 บิตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 2 บิตทางซ้ายนะครับ คือเลข 01 เพราะนั้นก็เอา เลข 01 มาตั้งนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นจาก 01 แล้วก็ 00 00 00 นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับจุด64 แล้วก็ 01 นะครับขึ้นต้นด้วย 01 เหมือนกัน แล้วลงท้ายด้วย 1 หมด ก็เท่ากับจุด127 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของ network address ของข้อนี้นะครับ ก็คือ 192.168.0.64/26 นะครับ ก็คือหมายเลข IP ชุดแรก IP แรกตัวนี้นะครับ เป็นคำตอบก็คือตัวนี้จะเป็น network address ตัวนี้ก็จะเป็น broadcasting address นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ 192.168.0.100/27 นะครับ เอา 100 มาตั้งนะครับ แปลง 100 ให้กลายเป็นเลขฐาน 2 ซะ นะครับ ได้ 0110 0100 นะครับ แล้วก็มาดู subnet 27 บิตนะครับ 24 25 26 27 นะครับ ก็จะเป็นเลข 1 3 ตัว นะครับ เราก็จะ mark ไว้นะครับ 3 บิตตรงนี้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว network address ก็คือ 3 บิต 011 แล้วก็ตามด้วยเลข 0 ทั้งหมด แล้วก็ broadcasting address ก็จะเป็น 011 ตามด้วย 1 ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นช่วงของ IP address ของ network นี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ 192.168.0.96/27 เป็น network address นะครับ มาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ 192.168.0.150/28 นะครับ เอา 150 มาตั้งนะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นเลขฐาน 2 ซะนะครับ ทับ 28 ก็คือเลข subnet นะครับ มันจะเป็น 4 บิตนะครับ 4 บิตทางซ้ายตัวนี้นะครับ subnet เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า 4 บิตแรกจะเป็นตัวบอกว่าอยู่ใน network เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น network นี้ก็จะมีเลข 4 บิตข้างหน้าก็คือ 1001 นะครับ 1001 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลข 0 4 ตัว แล้วก็ 1001 ตามด้วยเลข 1 อีก 4 ตัวนะครับ ก็จะได้เป็นจุด144 นะครับ จนถึงจุด156 เพราะนั้น network address ของข้อนี้ก็คือ 192.168.0.144/28 นะครับโอเคนะครับ มี 4 ตัวอย่างนะครับ ให้นักศึกษาลองดูนะครับ แล้วก็ลองตั้งโจทย์ขึ้นมาเองก็ได้ครับ เพื่อที่จะหาคำตอบนะครับ ดูว่า network address broadcasting address ของ IP ที่เรากำหนดขึ้นเนี่ยนะครับ จะได้เป็นเลขอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ